ครับ ครับ ถ้าเราจะกดให้มัน สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาแกะกล่องสว่านสามระบบครับเป็นสว่านเกรด เอ ของของ บอสครับผมซื้อมาจาก Lazada ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับเขาเขียนไว้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ยมาแกะกล่องดูพร้อมกันเดี๋ยวไปดูข้างในว่าเป็นยังไง นะ ลืมเลย นี่ก็มีเขาซีลมาอย่างดีเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเทปใส่เขาจะบอกว่า ห้ามฉีกขาดนะ เดี๋ยวผมจะ แกะปาด ปาด นี่ครับ มันหนักนะครับหนักห้าโลกว่ามั้งครับเดี๋ยวก่อน ห้ากิโล <laughs> เห็นน้องๆก็บอกว่าเอ้ยได้ก้อนหินหรือเปล่าพี่ ผมดูก่อนนะครับ นี่ ปึ๊บ เฮ้ยกล่องสว่านจริงๆด้วยครับท่านผู้ชม มันมี กล่องกันกระแทกมาอย่างดีครับท่านผู้ชม กล่อง กล่องเราจะไม่ใช้แล้วเป็นกล่องผลไม้อย่างดีเอ้านี่เอา เอา นี่ นี่ครับท่านผู้ชม บอสสติกเกอร์เปล่าครับ <laughs> ก็จะเอาสติกเกอร์มาติดครับท่านผู้ชม นี่นี่มี มีไอมีที่ว่ารูใส่กุญแจอย่างดีนะตรงนี้ ครับ เดี๋ยวไอ้ปอกแปกออกก่อน เอานี้ปึ๊บ ครับ นะครับ แกะตรงนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคอโชโอ้โหนี่ครับดูมาครับ มีคู่มือนะครับ โอ้ นี่ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง หนึ่งสว่านแล้วครับ สองตัวจับนี่สองตัวจับนี่ตัวจับนี่นะครับนี่มีมีปลดล็อกนะ ตัวจับแบบปลดล็อก นี่ครับ แล้วตอนนี้เราเราหมุนแน่นอะไรเงี้ยครับ อ่ จับปุ๊บ อ๋อมีหัว มีหัวอย่างนี้นะครับนี่ เอามือหมุนนะครับนี่ นี่ มีหัวจับดอกสว่านแบบธรรมดาด้วยนะครับนี่ท่านผู้ชม ครับ หัวจับดอกสว่านเดี๋ยวผมจะย้ายไปตรงที่แจ้งๆครับแล้วก็ มีดอก ดอกที่เป็น โรตารี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ไอตัวที่ว่า จะเจาะลึกไม่ลึกแค่ไหนนะครับนี่ ตัวค้ำยัน อ๋ออันนี้แยกแบนครับแยกแบนนี่ผมจะได้ใช้พอดีแล้วครับท่านผู้ชม ไอ้ทีนี้ตัวตัวแหลมครับนี่ตัวแหลมอู้ รู้สึกว่าของแถมจะจะดูดีครับสวยดี เนื้อเหล็กใช้ได้ อ๋อนี่ดอกเจาะปูนครับ เบอร์หก นี่เบอร์หกครับ หกมิล เบอร์แปดดอกดอกเจาะปูนแปดมิลนะครับเอาไว้ใส่ปุ๊กปุ๊กข้างผนังปูนครับท่านผู้ชม อันนี้เบอร์ สิบมิลครับท่านผู้ชม สิบมิลนะครับสรุปว่าได้ดอกดอกกระแทก แยกแบน ตู้เอ้ยแบนแล้วก็แหลมนะครับแล้วก็ดอกเจาะ หกแปดสิบนะครับได้ห้าอันนะครับ ไอตัว วัดระดับความลึกหนึ่ง หัว หัวหัวที่เป็นใช้จับดอกสว่านที่ว่าเราจะใช้ดอกธรรมดาเจาะไม้เจาะเหล็กอะไรอย่างงี้ครับนี่ไอตัวนี้ครับ นี่ นี่มาดูครับอุ้ยหนักมากครับตัวนี้หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์ครับท่านผู้ชม หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์ ได้สี่ถึงยี่สิบหกมิลนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยรอบต่อนาทีนะครับท่านผู้ชมอุ้ยหนักมากครับท่านผู้ชม โอ้วัสดุใช้ได้เลยครับหนัก นี่ครับ ทั้งกล่องเนี่ยห้าจุดห้าแปดกิโลครับเนี่ย ประมาณสี่ถึงห้ากิโลเลยครับสว่านถือว่าหนักมากครับ หืมท่านผู้ชม แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูครับเนี่ย เดี๋ยวมา ลองดูกันเลยครับว่า เป็นยังไง นี่เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กไปเลย แน่อันนี้อันนี้แบบใช้แบบ เจาะเจาะแล้วก็กระแทกด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ลองให้ดู นี่ปูน เดี๋ยวปรับไปตรงที่ เจาะแล้วก็กระแทกนะครับ ดู นี่เห็นไหมครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้ แจ๋วเลยทีเดียว นี่ เราก็หมุนไปทางนี้ครับที่เป็นกระแทกปึ๊ก นี่กระแทก นี่ครับ นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราจะปรับให้หมุนหมุนกลับด้านก็ตรงนี้นะครับนี่ ครับ นี่ครับ ซ้ายหมุนขวา เจ๋งครับเจ๋ง ครับท่านผู้ชม นี่ ถือว่าแบบว่าโอ้โห แจ๋ว นะครับนี่ ตัวนี้ปุ๊บ จะมีตัวกดตัวกดล็อกตัวนี้นะ นะครับ นี่ครับ เราจะเอาลึกลึกแค่ไหน นะครับ เราจะลึกแค่ไหนเราก็ปรับเอาตรงนี้นะนี่ ปุ๊บตรงนี้ ถือว่า ใช้ได้แล้วก็ เจ๋งเลยทีเดียวครับ น้ำหนักนี่ถือว่าโอเคเลยหนักตึงเลยครับ นี่ ครับท่านผู้ชม ถือว่า ใช้ได้ครับ นี่ไม่ต่ำกว่าสี่โลนะครับนี่ครับไม่ต่ำกว่าสี่กิโลเกือบห้ากิโลนะนี่ครับเนี่ยครับนี่ เนี่ยถ้ารวมถ้ารวมกล่องแล้วก็ห้ากิโลครึ่ง ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียว ปรับ หมุนซ้ายหมุนขวา เอ่อหมุนกระแทก กระแทกอย่างเดียวนะครับตอนแยกอันนี้แยกอย่างเดียวแล้วก็หมุน เหมือนว่าเรา เจาะไม้เจาะเหล็กอะไรเงี้ยหมุนธรรมดาตัวนี้ครับ แถมยังมีหัวมาให้เราด้วยครับนี่ ครับ อันนี้ตอนนี้เราจะสวมนี่ครับนี่โอ้ กดง่าย เราก็ใช้หัวนี้ปุ๊บนี่ เจาะธรรมดาได้เลยเออ นี่ครับ ซื้อมาจากเว็บไซต์ Lazada ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท รวมทั้งค่าส่งนะครับ ถือว่าคุ้มแล้วก็ ก็ดีเลยทีเดียวผมไม่ได้ชมอะไรง่ายๆขนาดนี้นะครับเพราะว่า เป็นเป็นเป็นคุณภาพ ถือว่าต้องมีไว้เราเจาะปูนเจาะอะไรนะครับไม่ต้อง ยาก เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับทางด้านล่างของคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้เราขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสวัสดีครับ